สวัสดีค่ะ ใครดูคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์ติดตามให้พี่นาวด้วยนะ พี่นาวลงคลิปทุกวันเลย
พี่นาวเราไม่เต้นเหรอลูก
ไม่เต้นป๊าป๊า
เนี่ยซ้อมมาแล้ว
อุ๊ยป๊าป๊ากับพี่นามาแล้วไปแอบดีกว่า จะซ่อนไม่ให้เจอเลย
เฮ้ยทำไมถุงขยะมาอยู่ตรงนี้ล่ะลูก
ป๊าป๊าแล้วใครมาเอาถุงขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะ
พี่นาวไปจัดการสิ
โอเคค่ะ ขยะอะไรเนี่ยทำไมมันหนักจังเลยอ่ะป๊าป๊า ป๊าป๊าแล้วขยะอันนี้มาไปทิ้งไว้ตรงไหนคะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจัดการเอง
โอเค
นี่ จ้า เรียบร้อยไปกันเถอะ
โอเค
แฮ่ เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ล่ะ
พี่นาวชอบวาดรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนพี่นาววาดอะไรลูก ทำไมมันไม่สวยล่ะพี่นาวแม่อุตส่าห์ซื้อสีที่สวยมาให้หนูทำไมทำไม่สวยเลยล่ะ
ทำไมแม่ฉีกกระดาษของน้องล่ะ อ้าวมะนาวไม่เป็นอะไรนะลองวาดใหม่ดูสิ
โอเคค่ะพี่ฟ้าขอบคุณนะคะพี่ฟ้าเหมือนนั้นแล้วพี่ฟ้าที่สุดเลย
จ้า
ป๊าค่ะป๊าค่ะป๊ามีที่ปาลูกโป่งด้วยเหรอคะหนูนะขอเล่นด้วยสิ
ไม่ได้พี่นาวอยากเล่นพี่นาวก็ไปซื้อเองสิ
ป๊าป๊าขี้หวงอ่ะ
โอ้โหป๊าป๊ามีที่ปาลูกโป่งแล้วเหรอคะหนูขอเล่นได้ไหม
ไม่ได้พี่ปาอยากเล่นพี่ปาก็ไปซื้อเองสิ
ทำไมป๊าป๊าเป็นคนอย่างนี้ล่ะ มะนาวทำยังไงดีอ่ะป๊าป๊าไม่ให้เราเล่นลูกโป่งด้วยเลย
เราไม่ได้เล่นป๊าป๊าก็ต้องไม่ได้เล่นสิพี่ปางพี่ปางไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนาไปจัดการให้เองป๊า
เติมลูกโป่งก่อน อุ้ยโอ้ยปวดท้องอ่ะเฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
ป๊าป๊าไม่อยู่แล้ว
พวกเราไปเล่นปาลูกโป่งกันดีกว่า พี่ปางเดี๋ยวนาปาก่อนนะ
โอเค
มาปลดมาด้วย
โอเค
ป๊าป๊าเลย
ตรงๆตรงๆเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่น้องอุ้ยพี่ปังพี่ปัง
เย้ พวกเราไปกันเถอะไปไป
เฮ้ยเสร็จแล้วมาปาลูกโป่งต่อดีกว่า ลูกโป่งหายไปไหนหมดอ่ะ ต้องเป็นเด็กสามคนนั้นแน่เลยมาปางมะนาวมาปอด
เมื่อแม่ดุพี่ลาว
เอาพี่นาวกลับมาจากโรงเรียนเก็บของแล้วสิคะ
ค่ะแม่
เอ้าอะไรเนี่ยบอกให้เก็บของก็ไม่เก็บ
เฮ้ย เมื่อแม่ดุป๊าป๊า
ป๊าป๊ากินขนมเสร็จแล้วอ่ะเก็บด้วยนะ
ค่ะแม่ อิ่มแล้ว
ป๊าป๊ากินแล้วทำไมไม่รู้จะเก็บ
ป๊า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 ถือแก้วน้ำนี้ไว้บนหัวนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนาจะแสดงมายากลให้ดู
ยังไงอ่ะ
ป๊าป๊าทำนี้
ฮะทำอะไรลูก <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> ใจกันเดียว
ป๊าป๊าลองเอาแก้วบนหัวป๊าลงมาดูสิ
เฮ้ย มันหายไปได้ยังไงอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยพี่นาว
เฮ้ยป๊าป๊านี่มาขัดจังหวะอีกแล้ว
ป๊าป๊ามาช่วยพี่นาวแล้วอ่ะพี่นาวนั่งเลยลูก
เธอนะแล้วป๊าที่สุดในโลกเลย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
อ่ะพี่ปัน
อุ้ยทำไมน้องน่าสงสารจังเลยป๊าป๊าสงสัยน้องอยากเล่นกับเราหรือเปล่า
อุ๊ยอยากเล่นเลี้ยงลูกบอลด้วยจังเลย
อุ้ยไม่ต้องสนใจน้องหรอกปล่อยน้องๆอ่ะเขายืนดูพวกเราเล่นกันเราเล่นกันต่อเถอะ
เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน
อุ้ยไว้ตรงนี้ นี่
นี่ตรงนี้
อุ้ยแม่ทำไมน้องน่าสงสารจังเลยสงสัยน้องอยากเล่นเกมนี้ด้วยหรือเปล่า
อยากเล่นเลี้ยงลูกบอลด้วยจังเลย
งานพี่ปางเรามาชวนน้องเล่นด้วยกันไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
เด็กๆมาเล่นด้วยกันเร็วมา
มาเร็ว
เล่นค่ะ
นี่นี่
เย้ โยนยังไงก็ไม่โดนพี่นาวไม่เล่นละ
ต้องปาโดนแน่นอน
ทำไมป๊าป๊าโยนแม่นจังเลย ไปถามเคล็ดลับจากป๊าป๊าดีกว่า ป๊าป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าปาลูกโป่งโดนลูกๆเลยอะคะป๊าป๊ามีเคล็ดลับอะไรหรอ
เคล็ดลับป๊าป๊าน่ะเหรอก็คือแว่นตาวิเศษนี่ไง
ป๊าป๊าเดี๋ยวนะขอลองได้ไหมคะ
พี่นาวอยากได้พี่นาวก็เอาไป
หนูนาวไปก่อนนะ
โอเค ต้องโดนแน่นอน
รอบนี้ต้องโดนทุกดอกแน่นอน โอ้ โห โอ้ โห แว่นแบบป๊านี่มันดีจริงๆเลยปาโดนทุกดอกเลย
<laughs> บอกแล้วว่าแว่นวิเศษ
พี่นาวอย่าลืมที่แม่สอนนะคะลูก
ค่ะแม่ อุ๊ยเสื้อตก เรียบร้อย อุ๊ยลูกบอลตก เรียบร้อย อุ๊ยร้อนจังเลยเปิดพัดลมดีกว่า เรียบร้อย
พี่นาวอย่าลืมที่ป๊าสอนนะคะลูก
รับทราบค่ะป๊า อุ๊ยเสื้อตก เรียบร้อย อุ๊ยลูกบอลตก เรียบร้อย อุ๊ยร้อนจังเลยเปิดพัดลมดีกว่า เรียบร้อย
ฮึบ ฮึบเรียบร้อยโอ้ยต่อตั้งนานไปหาอะไรกินดีกว่า
ป๊าป๊าน้องทำแก้วที่ป๊าเลี้ยงไว้หล่นหมดแล้ว
น้องเหรอ
เรียบร้อย อุ๊ยไปดีกว่า
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ก็ปกติดีนะ พี่ปางโกหกแน่เลย
สีเหลือง
โอ้ โหมะนาวมันนอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมดก็กัดหรอก
พี่ปางไม่ต้องยุ่งเลย
ไม่ให้ยุ่งใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่ปางอ่ะจะไปฟ้องป๊าป๊าแน่ ป๊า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 น้องนอนอยู่ตรงพื้นหนูบอกน้องว่าเดี๋ยวมดจะกัดน้องก็ไม่ฟังป๊าป๊าไปดูน้องให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยมะนาวต้องเจอป๊าป๊าอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นค่ะ
ไป ไหนน้องนอนอยู่ตรงไหนพี่ปาง
ตรงนั้นน่ะป๊าป๊า
หุยพี่นาว มะนาว
เฮ้ยป๊าป๊ามาพี่นาวไม่อยู่แล้ว เมื่อพี่นาวขอแม่ไปว่ายน้ำ
เอ๊ะทำไมน้ำมันไม่ไหลเนี่ย
แม่คะพี่นาวขอไปว่ายน้ำคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะพี่นาวถ้าหนูไปว่ายน้ำคนเดียวอ่ะถ้าหนูจมน้ำขึ้นมาใครจะช่วยหนูทันคะลูกไว้แม่จะพาไปเล่นนะคะแต่ตอนเนี้ยเราไปเล่นอย่างอื่นก่อนไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปเราไปกันเถอะ
เมื่อพี่นาวขอป๊าไปว่ายน้ำ
นี่ทำไมน้ำมันไม่ไหลเนี่ย
เอาป๊าขาพี่นาวขอไปว่ายน้ำคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะพี่นาวถ้าพี่นาวเกิดจมน้ำอ่ะป๊าจะช่วยพี่นาวทันได้ยังไง
แต่พี่นาวจะว่ายน้ำตรงนี้นะคะป๊า
ยังไงอ่ะ
อ้าวเอาป๊าถือ อย่างนี้ป๊า
พี่นาวตีแม่ทำไมคะโบราณเขาบอกว่าใครตีพ่อตีแม่ระวังจะแขนด้วนนะลูก
แม่คะพี่นาวขอโทษนะคะพี่นาวจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ป๊าแขนพี่นาวหายไปไหนอะ
พี่นาวทำได้ดีมากเลยลูกทำผิดเราก็ต้องรู้จักขอโทษนะลูก
ป๊าทำไมแขนป๊าหายไปทั้งสองข้างเลยอะป๊าไปตีใครมาเนี่ยว้าว
ป๊าป๊าน้องทำน้ำหกบ้านเลอะหมดแล้ว
ป๊าบอกแล้วใช่ไหมว่าจะทำบ้านเลอะ
โอ๊ย อาป๋าหนูนะไม่ได้เป็นคนทำพี่ป๋านั่นแหละเป็นคนทำ
ยังจะมาโกหกอีก
มะนาวเรามาเล่นหินกันดีกว่า
โอเคค่ะพี่ป๋าหนูนะกำลังอยากเล่นหินพอดีเลย
โอเค โอ๊ยเดี๋ยวพี่ปังมานะพี่ปังไปห้องน้ำก่อน
โอเค ว้าว
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าค่ะมะนาวเล่นหินอยู่หน้าบ้านบ้านเลอะหมดเลยค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอมะนาวนี่บอกไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปจัดการก่อนสี่คนเลยมันดื้อขนาดเนี้ย ป๊าป๊าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำบ้านเลอะ
เอ้ย ป๊าป๊าหนูน้ำไม่ได้เป็นคนทำหินเนี่ยพี่ป๊าแหละชวนหนูน้ำเล่นหินน่ะ
ยังจะมาโกหกอีก